สวัสดีครับ โอเค วันนี้ก็จะมีมาแนะนำนะครับ แนะนำการใช้งานตัวตะเกียงเจ้าพายุนะครับ เป็นตะเกียงรหัสรุ่น เก้าเก้าเก้า นะครับ เก้าเก้าเก้า ซึ่งตัวรหัสรุ่น เก้าเก้า ตัวนี้มันจะไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีตัวพ่นไฟให้นะครับ ต้องใช้แอลกอฮอล์จุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าจุดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไส้ตะเกียงนะครับ มันก็จะมีแถมเข้าไปที่กล่องอยู่แล้วนะครับ เป็นไส้ ห้าร้อยถึงหกร้อย แรงนะฮะ โอเค วิธีนะครับ มันจะมีไอ้ตรงเนี้ยหมุนออกนะครับ ถอดหัวมันออกเลยนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ เวลาถอดหัวมันจะมีเข็มนมหนูตรงนี้นะฮะ ซึ่งระวังนะครับ อย่าให้มันหัก ค่อยๆถอด ถอด แล้วก็ยกมาเลยนะครับ ทีนี้พอผมยกมาแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ฝักบัวตรงเนี้ยเราจะต้องผูก ผูกไส้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยววิธีการผูกไส้เดี๋ยวผมจะผูกให้ดูนะครับ ผูก ตัวไส้ตะเกียงก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้ ผมก็แค่เนี่ยประมาณเนี้ย ยืดยืดมันหน่อย ยืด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 นะครับ แล้วก็ผูก ใจเย็นนะครับ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ อันนี้ตั้งแต่ขั้นตอนผูกไส้เลยนะ ผูกธรรมดาเลยครับ ผูกเป็นเงื่อนแบบ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยว่าถนัดเงื่อนไหน ผูกยังไงก็ได้ให้มันไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวผมบอกว่าผูกตรงไหน เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง โอเค อันนี้ อันนี้คือผมผูกเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาจัดจัดมันหน่อย จัดให้มันแบบว่า ให้ได้ทรงนะครับ แล้วตอน ตอนที่ว่า ตอนตะเกียงจุดติดแล้วเนี่ยมันจะได้กลม ไส้มันจะได้กลมสวยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผูกแล้ว ทีนี้มันก็จะมีเชือกไอ้ตรงเนี้ย ซึ่ง แนะนำนะ ถ้าแนะนำก็ให้ตัดออกดีกว่า เผื่อแบบว่ามัน ไปจิ้ม ตัวไส้ตอนที่มันเป็นขี้เถ้าแล้วนะ ผมตัดออก โอเค นะ เราก็จะได้อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ โอเค ผมก็ เอาใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไว้เลยสังเกต มันจะมีรูนะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ กับตัว ตัวแกนทองเหลืองนะครับ ให้มันตรงกัน ผมใส่เข้าไป อันนี้ผมไม่ได้ใส่โป๊ะแก้วนะ ถ้าใส่โป๊ะแก้วก็เหมือนกัน อ่า ใส่เข้าไปโป๊ะ โอเค อันนี้หัวเราก็ครอบเข้าไปเลย โป๊ะ นะ แค่นี้ แต่นี้จุด เพราะว่าผมจะต้องจูนก่อน ผมจะยังไม่ใส่หัวมันนะครับ โอเค ทีนี้ ตัวน้ำมันเนี่ย ตัวน้ำมันเนี่ยผมเติมเข้าไปแล้วนะครับ ผมเติมเข้าไปแล้วถึงประมาณ ประมาณครึ่งนึงนะครับ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร อ่า เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีถ้วยตวงก็จะดีมากนะครับ เนี่ยเติมที่เจ็ดร้อย นะครับ โอเค ผมไม่ได้เติมแอลกอฮอล์นะครับ สังเกตว่าเวลาเติมแอลกอฮอล์สมมติว่ามันมีโป๊ะแก้วเนาะ มันจะมีรูเห็นไหมฮะ รูใหญ่ๆข้างๆตรง ตรง ตรงแกนทองเหลืองนะครับ เสียบเข้าไปที่รูนั้นนะครับ ยกแล้วก็เติม ถ้วยที่หนึ่งนะครับ ในการจุดครั้งแรกนะครับ มันจะเติมทั้งหมดสองถ้วยนะครับ ถ้วยแรกคือการเผาไส้นะครับ โอเค นี่ไฟแช็กสำคัญ เวลาจุดนะครับ สมมติว่าในกรณีที่มีโป๊กแก้วนะ ผมก็จะจุดเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ อ่า ไฟมันจะเริ่มไหม้ทีนี้ อ่า เห็นไหม ดูไม่รู้ในในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ อ่า มันจะเผา เห็นไหมมันจะเริ่มดำ ไส้มันจะเริ่มดำ ใจเย็นๆครับ เล่นตะเกียงเจ้าพายุไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเผาไส้แล้ว โอเค รอสักครู่ครับ ให้มันเผาไส้ไปก่อน อันนี้ถ้วยที่หนึ่งนะครับ ถ้วยที่หนึ่ง เราเผาแอลกอฮอล์ถ้วยที่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมครับ ไส้มันขาวจั๊วะเลย แต่มันจะยังไม่กลมนะฮะ ผมก็จะถ้วยที่สองต่อเลยนะครับ ถ้วยที่สองเนี่ยผมจะจุดจริงละ เหมือนเดิมครับ เติมแอลกอฮอล์เข้าไปเต็มถ้วยนะครับ เต็มถ้วย จุดนะครับ โอเค ทีนี้ถึงถ้วยที่สองแล้วนะครับ ผมก็จะสังเกตว่า ให้ตัวแอลกอฮอล์ที่อยู่ในถ้วยเนี่ยนะครับ เหลือสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ กะว่าเราปั๊มลมได้นะครับ มันจะได้ไม่หกนะฮะ พูดง่ายๆ อ่า อ่า โอเค นี่ถ้วยที่สองนะครับ อ่ะ ก่อนมีทริคนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะปั๊มลมได้นะครับ สังเกตดูนะครับ ลูกศรจะต้องชี้ขึ้นด้านบนเท่านั้นนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นด้านบนนะครับ นี่นะฮะ เป็นการปิดวาล์วนะครับ แล้วก็ อ่ะ ทีนี้ผมจะเริ่มปั๊มนะครับ ผมก็ปิดวาล์วทุกตัวนะครับ อ่า มีวาล์วสองตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมก็ปั๊มเลย ทีนี้เวลาปั๊มลมเนี่ย ถ้า ถ้าจุดสังเกตนะครับ ถ้าดูจากในตัวเกจนะครับ ปั๊มไปเลยนะครับ ประมาณสัก คุณจะปั๊มไปที่สองเลยก็ได้ หรือว่าจะปั๊มไปที่หนึ่งครึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมจะปั๊มไปที่หนึ่งครึ่งก่อน เนี่ย ผมจะปั๊มลมไปที่หนึ่งครึ่งนะครับ ปั๊มไม่ได้สักหนึ่งครึ่งพอดี พอดีน้ำมันมันน้อยครับ มันก็เลยได้ปั๊มเยอะ แต่ถ้าน้ำมันพอดีพอดีอ่ะ มันก็จะปั๊มแป๊บเดียวมันก็ได้ละ อ่ะ รู้สึกว่าตึงมือละ นี่นะครับ ทีนี้แอลกอฮอล์ใกล้จะหมดถ้วยละ นิดนึง โอเค ตอนนี้เราสังเกตดูนะว่าถ้วยที่สองเนี่ยท่อเจนมันร้อนละ กะว่าแอลกอฮอล์ใกล้จะหมดนะครับ เราก็มาเปิดวาล์วได้เลย ครับ เปิดครั้งแรกคือเปิดให้สุดไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือจุดเรียบร้อยนะครับ จุดติดเรียบร้อย อ่า เห็นไหม ดูครับ เนี่ยฮะ ไส้กลมดิกเลย ทีนี้เราก็มาปั๊มเพื่อเอาไปใช้งาน อืม เนี่ยครับ ก็ตะเกียงก็จุดติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มีทริคนิดนึงนะครับ สังเกตนะครับว่า มันจะมีตัว ตัวจูนอากาศนะครับ ตรงนี้ ตรงหัวมันนะครับ มันจะมีเป็นเป็นรูปเหมือนไขควงแบนนะครับ ก็ไขควงเนี่ย จูน ถ้าลมมันวูบวาบก็จูน จูนอากาศนะ แต่ว่าลมผมน้อย อ๋อ ลมผมน้อย ตอนจูนเราจะต้องปั๊มลมไปที่สองเลยนะ ถึงจะจูนได้ แรงดันต้องถึงอ่ะ ถึงจะจูนได้ อืม เนี่ย โอเค จูนสว่างมาก อ่า โอเค เนี่ยได้ละ ขั้นตอนการจุด ประมาณนี้ครับ ไม่น่ายากเนาะ ทีนี้เวลาที่เราจะดับตะเกียงนะ เวลาที่เราไม่ใช้ตะเกียงนะ ผมแนะนำนะครับ ให้หมุนวาล์วนะครับ หมุนวาล์วลมออก แต่ยังไม่ต้องปิดนะครับ หมุนวาล์วลมออก หมุนออกไปเลย ปล่อยลมทิ้งไปเลยนะครับ ปล่อยลมทิ้งไป ปึ๊บ แล้วเราก็มาปิดวาล์ว ปล่อยลมออก โอเคครับ ก็กระบวนการจุดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวตะเกียงนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะมีขายอยู่สองรุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น เก้าเก้าเก้า นะครับ กับรุ่น เก้าห้าศูนย์ นะครับ ตัว เก้าห้าศูนย์ เนี่ยจะมีตัวพ่นไฟนะครับ แต่ส่วนตัวรุ่น เก้าเก้าเก้า เนี่ย มันจะไม่มีตัวพ่นไฟนะครับ ความสว่างเท่ากันครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ